เคยสงสัยไหมคะว่าเหตุใดดวงจันทร์เป็นสิ่งที่ทรงอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของมนุษย์เรา ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน ก็มักจะต้องมีพิธีกรรมหรือความเชื่อที่เกี่ยวกับดวงจันทร์แทบทั้งสิ้น ความเชื่อของชนพื้นเมืองญี่ปุ่นอย่างชาวไอนุ เชื่อว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์นั้นเป็นคู่กัน อาทิตย์เป็นชายที่มักสวมเสื้อผ้าชั้นดี จึงทำให้มีแสงสว่างในตัวเอง ในขณะที่พระจันทร์นั้นเป็นหญิง และมักจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีขาวและดำเท่านั้น เมื่อพระจันทร์ผู้ภรรยาสวมสีดำก็จะทำให้เกิดข้างแรม และถ้าหากสวมชุดสีขาว ก็จะทำให้โลกนี้เกิดข้างขึ้นค่ะ ส่วนชาวไทยใหญ่มีความเชื่อว่าพระจันทร์คือกระต่ายตัวน้อยที่คลุมด้วยเงินอยู่ในเรือนแก้ว มีหน้าต่างอยู่ 15 บาน กระต่ายจะค่อยๆเปิดหน้าต่างทีละบานจนครบ จากนั้นก็จะค่อยๆปิดหน้าต่างทีละบาน รวมแล้วก็คือ1 เดือน หากคืนไหนที่กระต่ายเปิดหน้าต่างครบทุกบาน คืนนั้นก็คือคืนเดือนเพ็ญขึ้น 15 ค่ำค่ะ ชาวอียิปต์เองก็มีความเชื่อเรื่องเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ที่ต้องเดินทางผ่านโลกคนตาย ระหว่างทางก็จะมีงูมาคอยดักทำร้าย หากเทพเจ้าถูกงูกิน โลกของเราก็จะขาดเวลากลางวัน ดังนั้นทุกค่ำคืน เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์จึงจำต้องแปลงร่างเป็นแมว เพื่อคอยดักจับงูกินซะเอง ชาวกรีกเองมีความเชื่อเรื่องพระจันทร์เช่นชาติพันธุ์อื่นๆ และยังมีการนำขนมหวานอย่างเค้กน้ำผึ้งมาบูชาเทพีแห่งจันทราที่วิหารอาร์เทมิสอีกด้วย วิหารอาร์เทมิสนั้นสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพีอาร์เทมิส ที่พวกเขานับถือว่าเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์ผู้มาจากสวรรค์เพื่อช่วยให้ชาวเมืองพ้นจากภัยพิบัติ ครั้งสมัยของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์แห่งกรีก จัดว่าเป็นศาสนสถานที่สวยงามแห่งหนึ่ง จนถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคเก่าทีเดียว กล่าวกันว่าวิหารแห่งนี้มีเนื้อที่ถึง 54,720 ตารางฟุต มีเสาหินตั้งตระหง่านรอบตัวอาคารมากกว่า 100 เสาหิน หลังคาปูด้วยกระเบื้องหินอ่อน ภายในโบสถ์เป็นที่ประดิษฐานเทพเจ้าชื่ออาร์เทมิส หรืออีกชื่อหนึ่งว่าไดอาน่า ประชาชนจะนำสิ่งของมาสักการะบูชา วิหารอาร์เทมิสเคยถูกไฟไหม้เสียหายครั้งหนึ่งค่ะ และได้รับการซ่อมแซมใหม่โดยกษัตริย์อเล็กซานเดอร์ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่วิหารแห่งนี้ได้ถูกทำลายจนหมดก่อนปีคริสตศักราช 262 จึงเหลือแต่ซากปรักหักพังให้ชนรุ่นหลังได้ชมอยู่ในกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกี เมื่อกล่าวถึงเทพีอาร์เทมิส เรื่องราวของพระนางก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยค่ะ ตามตำนานกล่าวว่าพระนางเป็นคู่แฝดกับเทพอพอลโล และถือพรหมจรรย์ ยามเมื่ออาร์เทมิสถือกำเนิดขึ้นมานั้นก็ไม่ธรรมดาค่ะ พระนางอัปสรลีโต มารดาของพระนางและเทพอพอลโลนั้น เป็นที่เกลียดชังของเทพีเฮรา มเหสีเอกของเทพซุสผู้บิดา ครั้นถึงกำหนดคลอด นางอัปสรลีโต้ก็เจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัส ด้วยว่านางไม่รู้ว่าจะไปให้กำเนิดลูกของตัวเองที่ใดได้ เพราะต้องคำสาปของเทพีเฮรา อาร์เทมิสล่วงรู้ความรู้สึกของผู้เป็นมารดาตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อพระนางถือกำเนิดขึ้น จึงขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่าจะครองเพศพรหมจรรย์ไปชั่วกาล กล่าวกันว่าอพอลโลคุมรถม้าพระอาทิตย์ในยามกลางวัน ลูกศรของอพอลโลนั้นร้อนแรงดั่งแสงอาทิตย์ ขณะที่อาร์เทมิสคุมรถม้าพระจันทร์ ลูกศรของพระนางก็ปลิดชีวิตคนได้นุ่มนวลราวแสงจันทร์เช่นกัน ตำนานกล่าวว่าอาร์เทมิสเป็นเทพีที่โลดโผนกว่าเทพีองค์อื่น เครื่องทรงของพระนางจะอยู่ในชุดล่าสัตว์ทะมัดทะแมง ในมือถือคันศร เพราะพระนางโปรดการล่าสัตว์ และไม่ต้องการมีความรักและคู่ครอง แต่แล้วอาร์เทมิสก็ไม่อาจยับยั้งอารมณ์หวามไหวของตัวเองได้ เมื่อครั้งหนึ่ง ในยามที่พระนางท่องเวหาอยู่เหนือแผ่นดิน แสงจากดวงจันทร์ทอไปยังทุ่งหญ้า ตกต้องร่างกายของชายหนุ่มนามเอนดิเมียนที่หลับไหลอยู่กลางทุ่งหญ้า อาร์เทมิสเกิดหลงไหลในความงามของหนุ่มรูปนั้น จึงเผลอใจลงจากรถม้าและจุมพิตที่ปากของเอนดิเมียน กระทั่งชายหนุ่มรู้สึกตัว อาร์เทมิสจึงหลบลี้หนีจากไป ส่วนเอนดิเมียนนั้นเล่าก็ตื่นขึ้นด้วยรู้สึกฝันประหลาด ในฝันนั้นเขาได้โอบกอดดวงจันทร์และจุมพิตอย่างนุ่มนวล นับแต่นั้นมาชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป ทุกคืนเขาจะนอนหลับกลางทุ่งหญ้าเพื่อรอคอยจุมพิตแห่งจันทรา แน่นอนว่าอาร์เทมิสเองก็ลุ่มหลงกับอารมณ์รักนั้นเช่นกัน ทั้งสองมีความสุขอยู่ในโลกแห่งความฝัน กระทั่งเทพซุสล่วงรู้เรื่องราวนี้ จึงยอมให้ธิดาของตนมีความรักกับมนุษย์สามัญไม่ได้ และเกรงว่าอาร์เทมิสจะผิดคำสาบานของตัวเองที่จะถือครองพรหมจรรย์ไปตลอดกาล เทพซุสจึงตัดสินพระทัยยุติความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวเอง พระองค์เสด็จลงมาจากเขาโอลิมปัส และปรากฏตัวเบื้องหน้าเอนดิเมียน พร้อมข้อเสนอให้เลือกว่า จะตายหรือจะหลับไหลไปชั่วกาลโดยไม่ฟื้นตื่นอีก เอนดิเมียนเลือกที่จะหลับค่ะ เพื่อเขาจะได้พบกับจันทราอันเป็นที่รักในฝันไปชั่วกัปกัน เทพีอาร์เทมิสเองทุกคืนหลังเสร็จภารกิจนำรถเทียมม้าส่งแสงสว่างไปทั่วแล้ว ก็จะเดินทางมาถึงถ้ำสุดขอบโลกที่เอนดิเมียนหลับไหลอยู่ เพื่อจุมพิตเขาทุกคืน ในเวลาเช่นนั้น เชื่อกันว่าคือเวลาที่ดวงจันทร์ลับฟ้าลับขอบโลกนั่นเอง ในคืนที่จันทร์เต็มดวงเช่นนี้ ควรให้เรานึกถึงเรื่องราวต่างๆได้มากมาย จันทร์ดวงเดิมส่องแสงมายังโลก หลากยุค หลากสมัย ผู้คนเปลี่ยนผ่าน ดวงจันทร์ก็ยังเป็นจันทร์ดวงเดิมที่ยังคงทำหน้าที่ให้แสงนำทางมนุษย์อย่างเราอยู่ทุกค่ำคืน
Rumay, traf ta püñeñ may, amultungen ngürümay, küpay ta ngürümay, mawtungen ngürümay, mawtungen püñeñ may. Traf ta püñeñ may, traf ta püñeñ may, traf.